สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงสรุปเลข ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดับบนทุกหลักวรรณพรให้ที่เลขสองนะคะ หวยออกบน หนึ่งเก้าเก้า หกศูนย์หก ล่างออก เก้าสี่ ค่ะ ดับบนทุกหลักให้ไว้ที่เลขสอง เลขสองก็ไม่มานะคะ ดับคู่บน ศูนย์สอง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เก้าเจ็ด ก็ถือว่าเดินดีนะคะเพื่อนๆ เด่นบนให้ที่ สี่ กับ หก รอง หนึ่ง กับ สาม นะคะ หวยออก หกศูนย์หก ค่ะ เลขท้ายนะคะ เข้าที่เลขหกนะคะ เด่นบนเข้าที่เลขหกค่ะ ดับล่างทุกหลักนะคะ ล่างงวดนี้หวยออก เก้าสี่ นะคะ ดับล่างทุกหลักวรรณพรให้ไว้ที่เลขสาม เลขสามก็ไม่มานะคะ ดับคู่ล่าง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด หนึ่งเก้า สองแปด สี่หก ห้าห้า ยังเดินดีอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลขดับลดต้นทุนบนนะคะ ร้อยสิบหน่วยนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมานะคะ ดับร้อยบนนะคะ ได้ที่เลขสอง เลขสองก็ไม่มานะคะ ดับสิบบนได้ที่เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็ไม่มานะคะ ดับหน่วยบนได้ที่เลขห้านะคะ ห้าก็ไม่มานะคะ สองห้าเจ็ดนะคะ เป็นเลขดับที่ไม่มาทั้งสามหน่วยเลยนะคะ หวยออกบนเลขท้ายออก หกศูนย์หก นะคะเพื่อนๆ วันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดับร้อยบนได้ที่เลขศูนย์ค่ะ ดับสิบบนได้ที่เลขห้าค่ะ ดับหน่วยบนได้ที่เลขแปดค่ะ ร้อยสิบหน่วย ศูนย์ห้าแปด เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ งวดวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ดับบนทุกหลักวรรณพรได้ที่เลขห้าค่ะ ดับคู่บน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งสาม แปดสาม แปดหก ค่ะ เด่นบนได้ที่เลขสองกับเลขสี่ค่ะ รองหนึ่งกับสามค่ะ ดับล่างทุกหลักได้ที่เลขหนึ่งค่ะ ดับคู่ล่าง ได้ที่ ศูนย์สาม หนึ่งสอง สี่เก้า ห้าแปด แล้วก็หกเจ็ดค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะ ยังเดินดีอยู่นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ